สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการ เขาเรียกว่าฝึกพื้นฐานของคนที่ทำท่า full planche นั้นครับ ว่า จะมีพื้นฐานอะไรยังไงบ้างนะครับในการช่วยเก็บรายละเอียดในวันที่เราเล่น full planche หนักแล้วก็เราไม่สามารถทำ full planche ได้เนี่ยให้เราสามารถมาเล่นพื้นฐานพวกนี้นะครับ แค่ท่าละ 30 วินะครับ ทำไปถ้าหมดแรงก็เริ่มใหม่นะครับ เน้นว่าท่าละ30 วินะ
เอาละครับมาเริ่มกันที่ท่าแรกก็คือท่า touch planche นะครับ เน้นย้ำว่าเราทำ ทั้งหมด 30 วินะครับ ก็ทำจนกว่าเพื่อนๆรู้สึกว่าจะหมดแรงแล้วก็เพื่อนๆค่อยพักในระหว่าง 30 วินี้แล้วก็ ค่อยเริ่มใหม่นะครับ ไม่ต้องไป ทำให้เป๊ะว่าได้ 30 วิแต่ก็คือให้มันอยู่ในช่วงเวลาของ 30 วินะครับ มันกำลังจะดี ท่าต่อไปก็จะเป็น touch planche push up นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ให้เราพยายามโฟกัสนะครับ ส่วน ของ การดันการเกร็ง ต่างๆนะครับเนี่ยถ้าไม่ไหวก็ให้เพื่อนๆหยุดไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำใหม่นะครับ ในช่วงเวลา 30 วินั่นเองนะครับ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่า planche lean นั่นเองนะครับ ก็ เพื่อนๆก็รู้แล้วนะครับว่า planche lean ว่าทำยังไงโฟกัสกล้ามเนื้อยังไงก็ทำไปนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็น plank push up นะครับหรืออาจจะเป็น plank lean push up ก็ได้นะครับเรียกได้ 2 แบบนะครับก็ พยายาม push up นะครับถ้าเรารู้สึกว่าไม่ไหวให้เราก็ขยับเท้าออกไปนิดนึงนะครับอย่าขยับเท้าเข้ามาให้เยอะนะครับ ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่า one leg plank lean นะครับก็คือทำท่าเหมือนกับ plank lean นะครับแต่ ให้ทำการ เหยียดขาออกไปโดยอีกข้างหนึ่งก็คือการถีบขาให้เป็นเหมือนกับท่า full planche นั่นเองนะครับ ก็พยายามโฟกัสกล้ามเนื้อนะครับเกร็งไว้ทุกอย่างนะครับถ้าไม่ไหวก็ ให้เพื่อนๆหยุดพักก่อนนะครับแล้วค่อยทำใหม่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการสลับข้างนะครับก็เมื่อกี้เราใช้ข้าง ซ้ายในการถีบออกครั้งนี้เราก็ใช้ ด้านขวาในการถีบออกนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับทำไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับทำไปเรื่อยๆเราหมดแรงแล้วก็โน้มไปข้างหลังนิดนึงก็ให้ทำใหม่นะครับ โอเคนะครับท่าต่อไปก็จะเป็นท่า board pose นะครับก็ คล้ายๆกับที่ผมเคยทำให้ดูนะครับใน EP ก่อนๆอันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ให้หลังของเราเนี่ยอย่ามีช่องว่างนะครับในช่วงเอวของเราเนี่ยถ้าเราไม่ไหวให้เราหยุดนะครับแล้วก็ค่อยมาเริ่มใหม่ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเบาเกินไปเนี่ยให้เพื่อนๆหาดัมเบลหรืออะไรก็ได้ที่หนักมานะครับมาจับไว้ที่มือของเราแล้วก็ ทำการ ทำท่านี้ได้นะครับ ท่านี้ก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับพยายามโฟกัสกล้ามเนื้อให้โดนนะครับ โอเคนะครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับพื้นฐาน
นี่นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การฝึกพื้นฐานของ full planche นะครับ ก็ร่างกายค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ ก็ ฝึกพื้นฐานแบบนี้ไปนะครับ จะช่วยให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่า ช่วยเสริมสร้างส่วนกล้ามเนื้อที่ แรงของกล้ามเนื้อที่มันขาดหายไปนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาเพื่อนไปก่อน เจอกันใหม่นะครับ